สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย501มือ2นะครับนี่กางเกงยีนลีวาย501มือ2ตัวนี้รหัส109นะครับนี่สีสวยๆนะครับ สีชัดเจนนะครับแล้วก็มาที่ขนาดตามป้ายนะครับขนาดตามป้าย W36 L32 นี่นะครับ ขนาดวัดจริงนะครับ L 36ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขา 8.5 งานประเทศเม็กซิโกนะครับราคา 1,150 บาทนะครับกางเกงตัวนี้ ครับสีสวยๆสีด้านหน้าด้านหลังนะครับเมื่อกี้ดูสีด้านหลังไปแล้วดูสีด้านหน้านะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับรายละเอียดตัวนี้จะเป็นป้ายดำนะครับป้ายประเก็นดำนะครับตัวนี้รุ่น501 W36 L32 นะครับชัดเจนนะครับ ป้าย Red Tab Skin Levi ที่ปลายขานะครับ นะครับปลายขา ปลายขานะครับเรามาดูริมปลายขาด้านใน ริมโค้งแล้วก็ตะเข็บการเย็บปลายขานะครับริมโค้งสวยๆครับเหมือนใหม่นะครับตัวนี้ ปลายขาตะเข็บนี้จะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวหรือการเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะครับ นี่ริมโค้งนี่เหมือนใหม่นะครับสวยๆนะครับ รายละเอียดด้านนอกหมดแล้วเรามาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ นี่เริ่มที่ป้ายแคร์นะครับ นี่ป้ายแคร์ใบแรกจะบอกสถานที่มาของเขานั่นเองนี่ บรรทัดแรกนะครับ Made in Mexico นั่นคือสถานที่มาของเขา ก็นี่นะครับใบที่2จะเป็นวิธีการเก็บรักษานะครับจะบอกวิธีการเก็บรักษา รีดยังไงซักยังไงใช้น้ำอุณหภูมิในการซักเท่าไหร่เขาจะบอกในป้ายตรงนี้นะครับใบที่2ส่วนใบที่3นี้จะเป็นรหัส PO การสั่งจ้างผลิตนะครับ นี่แล้วก็จะมีรหัสผ้านะครับ อันนี้จะเป็นสัปดาห์แล้วก็วันในการผลิต เลขกระดุมขนาดนะครับ สวยๆนะครับ มาที่กระเป๋าในด้านซ้ายนะครับ กระเป๋าซ้ายด้านในนั่นเอง จะสกรีนไว้นะครับ บ่งบอกถึงการมีอยู่ของกางเกงยีนลีวายนะครับว่ามีความเป็นมามากกว่า100 ปี ป้าย Red Bat นะครับนี่ Red Bat แล้วก็แถบ Silver Lining นะครับแถบ Silver Lining ชัดนะครับชัดเจน สวยๆนะครับ แล้วก็กระดุมครับ นี่นะครับกระดุม ตัวนี้กระดุม4เม็ดไม่รวมเม็ดบนนะครับ นี่นะครับสวยๆ เดี๋ยวให้ดูเฉดสีนะครับ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอน นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับขอบคุณครับ